โน้ตบุ๊กหา Wi-Fi ไม่เจอ internet เป็นรูปโลก แก้ด้วยการเปลี่ยนสิ่งนี้ ไอ้เจ้านี่มันคือ Wi-Fi 6E M.2 module หรือเรียกง่ายๆว่าตัวรับ Wi-Fi ของโน้ตบุ๊กนั่นเอง มันอยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีการถอดโน้ตบุ๊กออกมา ในการแกะโน้ตบุ๊กอาจจะทำให้ประกันเครื่องเสียนะครับ ดังนั้นก็พิจารณากันดีๆนะครับ รับความเสี่ยงเอาเอง ตัวที่ผมชี้เมื่อกี้เป็นหัวน็อตที่ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ มันจะค้างอยู่ที่เครื่อง ดังนั้นก็หมุนออกสักนิดนึงก็พอนะครับ ส่วนที่เหลือก็วางไว้บริเวณใกล้ๆ เพื่อจะได้รู้ว่าน็อตตัวนี้เป็นของรูไหน ทีนี้ใช้นิ้วหรือเล็บนะครับ หรืออุปกรณ์ในการแงะเครื่องนะครับ โดยผมจะเริ่มแงะออกจากตัวน็อตที่มีปัญหาเมื่อกี้ที่ผมชี้ การแงะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครั้งแรกอาจจะยากหน่อย ครั้งต่อไปก็จะง่ายขึ้น การแงะออกมานะครับ ตัวแรกที่เราจะเริ่มทำการแกะก็คือตัวแบตเตอรี่ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นตัวเชื่อมแบตเตอรี่นะครับ ก็จะถอดออกก่อนเพื่อป้องกันการช็อตของวงจรนะครับ ถอดออกมาดึงซ้ายดึงขวา ค่อยๆดึงนะครับอึ๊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 บเมื่อถอดได้แล้วก็จะไปเอาชิป Wi-Fi เข้าไปแทนที่นะครับ ก็จะทำการถอด M.2 หรือตัวเก็บความจำออกก่อนนะครับ เพราะมันอยู่ด้านบนชิปรับ Wi-Fi ขันน็อตออกมานะครับ แล้วก็ระวังอย่าไปแกะไอตัวแผ่นพลาสติกสีดำๆนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ที่เห็นจะเป็นซองนำความร้อนนะครับ ก็อย่าทำให้มันเสียหายนะครับ ให้มันหุ้มไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นไอตัวที่อยู่ด้านล่างที่ผมชี้เมื่อกี้นี่แหละตัวรับ Wi-Fi ตอนนี้เราจะนำตัวรับ Wi-Fi ออกนะครับ หมุนตัวยึดออกแล้วก็ดึงสายสีขาวและสีดำออกด้วยนะครับ และนี่ก็คือตัวรับ Wi-Fi ที่มีปัญหาของโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ปัญหาได้อีกวิธีหากยังไม่มีตัวใหม่ก็คือใช้ยางลบมาถูบริเวณหน้าสัมผัสสีทองๆนะครับ ในการช่วยให้มันสามารถทำงานได้อย่างปกติมากขึ้นนะครับ เอ๊ะ ปกติมากขึ้นคืออะไร ถ้าไม่มีตัวเปลี่ยนก็ใช้ยางลบถูอย่างที่บอกได้นะครับ แล้วก็เอาใส่กลับเข้าไปใหม่ได้เลย ผมก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาตอนที่ยังไม่มีตัวใหม่เหมือนกัน จากนี้จะเป็นขั้นตอนการประกอบกลับนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบตัวชิปรับสัญญาณกลับเข้าไปนะครับ หรือจะใส่สายไฟเลี้ยงสีขาวและสีดำใส่ลงไปก่อนก็ได้ครับ สายสีขาวสำหรับเครื่อง asus tuf gaming จะอยู่ใกล้กับพัดลมนะครับ สายสีขาว สายสีดำจะอยู่ใกล้กับตัวแบตเตอรี่มากกว่า มีความทุลักทุเลเล็กน้อยในการใส่ พอใส่สายไฟเสร็จแล้วก็ดันตัวรับ Wi-Fi เข้าไปในช่องเสียบของมันนะครับ แล้วก็ไขตัวน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม นี้เราก็เอาตัวซิลิโคนนะครับ ถ้ามีก็เอามาวางบนตัวรับ Wi-Fi เอา M.2 ประกอบกับขันน็อต แล้วก็พยายามดูนะครับว่ามีการขยับเขยื้อนตรงไหนหรือเปล่า ค่อยๆเสียบสายของแบตเตอรี่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ประกอบฝาหลังโน้ตบุ๊กให้มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูก่อน ยังไม่ต้องขันน็อตทั้งหมดนะครับ
หน้าจอสะท้อนไหมเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดได้
หลังจากนั้นเราก็จะทำการเข้า Wi-Fi นะครับ โดยอาจจะต้องมีการใส่รหัสเข้าไปใหม่ สักเล็กน้อยก็ให้เพื่อนๆใส่รหัสให้เรียบร้อย เช็คว่ามีการเข้า Wi-Fi ได้หรือเปล่าสำหรับตัวเครื่องผม
เดี๋ยวผมลอง
เข้าได้แล้วนะครับก็
connect เข้ารหัส
ถือว่าเข้าได้แก้ไขปัญหาได้ครบเรียบร้อย ดังนั้นสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆที่มีปัญหาในการเข้า Wi-Fi ไม่ได้ แก้ทางด้านซอฟต์แวร์มาหลายรอบแล้วแก้ไม่ได้นะครับ
โอเค connect ได้แล้ว
ก็ลองมาแก้ที่ตัวอุปกรณ์ดู ถ้าแก้ได้แล้วยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้บ้างนะครับ ถ้าแก้ไม่ได้ก็
ก็ถ้าจะให้ดีก็ไปอำเภอ driver นะครับ
ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่ใช่ช่างคอมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ
ดูว่า
สวัสดีครับ
device